อ้าอุ๋งอิงมาแล้ว
ไอ้สุพรรณรุ่นต่อไปบางลมใช่ไหมครับ
พี่ปอมแปมไม่ไหวแล้ว พี่ปอมร้อนแดดมากเลยนะคะตอนนี้
อ่า รุ่นต่อไปนะครับครับ เหรอ หรือว่าโอเพ่น
พี่น้องคะ
โอเพ่นครับสุพรรณโอเพ่น
ภารกิจตามหาอุ๋งอิง
เพราะว่า ท่านนายกดรมาเราอยู่
อีหลามาแล้ววะสัตว์ พี่แปมพานอนอยู่พี่แปมร้อนแดด
รายที่หนึ่งที่ลงมา มาเราสู้เรา
แปมร้อนมาก
อ่าเรายังไม่แข่งรุ่นโอเพ่นเลย
โอ้ สวัสดีครับคุณพี่
เอาเรื่องของเอาเรื่องของ
โอ้โหเขานี่ค่ะ เขามาแล้วครับทุกคน อีลาไปใส่ เห็นว่าเขาแข่งพี่บาก เห็นว่าเขาแข่งรถพนะพี่น้องค่ะ เอาล่ะจอบเนาะจอบทองแล้ว พ่อสวัสดีค่ะ โอ้อุ๋งอิงมาถึงกับตรงริ้วให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นแวบๆกำลังจะออกมานะครับ
มาแฝงโต
สำหรับหมายเลขห้านะครับกำลังจะออกจากป่ามา เห็นแวบๆเมื่อกี้
แฝงโตมาเบิ่งรถวิบาก
แวบๆมาแล้ว โอ้ยบังลมมาแล้วเนี่ย นี่พ่อคอยมาอีกแล้ว ผู้อ้วนผู้พี่นี่ไหมเมื่อเช้ากินข้าวมันกระสอบหนึ่ง เราว่ามันสิใส่แห้งหลายสันก็ได้กินหลายๆสัน
แฝงโตค่ะพี่น้องแฝงโต
มาอีกแล้ววันนี้ให้เราออกก่อนเด้อ มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ผู้หมวดเราอุทิศสุขสวัสดิ์ อ่าเบอร์ห้าเหลืออีกรอบสุดท้าย
โอ้ย
ท้ายสุดรอบก็คือมาแล้วอันดับที่สองมาแล้ว
ใหญ่ละยานยัน
อ่า เจ้าหนึ่งซึ่งเป็นน้องเมีย
ผู้หญิงส่วนใหญ่มากพี่น้อง
อันดับที่สามข้าวมันไก่ซิ่งขอนแก่น และอันดับที่สี่ก็คือเจ้าท็อป กู้ภัยสว่างขอนแก่น
ส่วนใหญ่มาเบิ่งรถวิบากแต่ใหญ่นั่งเฝ้าใหญ่ละยานอยู่
อันดับที่ห้าตามมาติดๆก็คือเก๋งการยางนะครับ
เพิ่นจะคิดพอรถวิบากหน่อยบ่ได้เนาะ
ฟ้าฝนก็เป็นใจดีดีมากแบบเต็มที่เลยวันนี้ ท่านผู้ชมก็หลากหลายวันนี้ทั้งมาให้กำลังใจนักแข่งรวมทั้งมาให้กำลังใจหมอลำหมอลำอันดับหนึ่งในประเทศไทย
จ้า
นักร้องใช่ไหมครับ โอ้นี่น้องงุ้งอิงดีลาดีเนี่ยวันนี้ลูกป้าไม่ยังเห็นตัวเดียวเข้าเลยเห็นตั้งแต่เห็นมันอ่ะ
ตกใจป้าดิบ่
ไม่ยังแหลมแมวไปแง่บังไฟกันแล้วอ่ะอีหลาคือพวกงามแต่ลูก
มาอำมันคนผากกับพี่น้องคะจนคนผากตกใจพอดีลูกคนไหนพอแล้วป่ะ
มาที่แรกพวกใครย่ำเนาะบัดนี้ มาเทียนหนึ่ง ฮะ อาจักแล้วแล้วเปิดปลามาเลยเต้ สวัสดีนะลูก มวนบ่ มวนโมลูก เออ เอาผู้ใดท้ายลูกให้พ่อใหญ่เนี่ยเถอะในท้ายกับอีหลาเนี่ย
แฝงโตค่ะแฝงโต ยืนอยู่บางโดน
น้องอุ๋งอิงนี่นะ ยื่นซื้อ
ก็เลยพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจอะเบิ่งรถแข่งเลยบัดนี้ เพิ่นก็เลยหันมาพี่เบิด แล้วมาหัวพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่
อ่าวันนี้เด้อโอ้ยเขาบนาประกาศเลยไม่แตกวุ่นมาเลยวันเนี้ย ตะไคร้ไข่เอาผู้เดียวซะว่ากัน
บ่น่าประกาศเลยพะนะ
สมนาคุณบอวันนี้ รถก็ไม่ได้เพิ่งมาเนี่ย
โอโศกบอกว่าไม่น่าประกาศเลยว่าอุ๋งอิงมา คนละบ่เบิ่งรถแข่งเลยบัดนี้
อ่ะ บ่นาประกาศเลยขอโทษด้วยพอเด้อ เหยียบตีนเจ้า วันนี้ยังไม่เห็นลูกสาวลาพญายโจมาเบิ่งเด้อวันนี้ คนอย่างมาผู้งามคักแค่วันนี้ เห็นแต่ในทีวีเห็นที่แรกแล่แหล่วันนี้ไม่เห็นวันนี้คืองามแต่วันนี้ อันนี้ว่าความจริงเลยไม่ได้ตัวเนี่ย แม่นตัวเป็นเป็น เอารถมาเลยที
จ้ะ
อาทองหมักรถตีขึ้นแล้ว
บอกว่า เห็นที่แรกแล่แล้วสันอะไรอุ๋งอิง
ร้อยตำรวจเอกอุทิศสุขสวัสดิ์
ใหญ่แห้งแหล่ใหญ่แหล่ก็อุ๋งอิงอีก
อ่ามาอันดับหนึ่งนะครับ
ทั้งรีบสติกออกโอ้ยหนากระเยอะ
สบายละ หลังจากขี่รถมา ยี่สิบสามสิบปี ตามมาด้วยอันดับสองนะครับเจ้าหนึ่งอุดรธานีและอันดับสามข้าวมันไก่ซิ่งอ่า
แป้งโลกโอ้ โอ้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 
คนนี้นะครับ ข้าวมันไก่ของสวรรค์นะครับคนนี้นะครับ ทีมงานของโก้ไลโนพัฒน์แล้วก็เซียนหลัง รวมทั้งสจแบงค์นมวล
กลัว
อ่า อ่า ต่อคิวนะครับอย่าแย่งกันนะครับน้องไอ้พอดีน้องเขา
ยื้อแม่บีบ่ได้
จะอึดอัดนิดหน่อย
วันนี้วันนี้ไม่เหงาแล้วเพราะว่าแฟนมา
อ่ากำลังลงมือใหม่นะครับลงได้เลยนะครับ
วันนี้แฟนมาไม่เหงาแล้ว
เราให้เวลาพักผ่อนหนึ่งครั้งนะครับป๊าด จากเก๋งวัฒนการยางนะครับมอบ หนึ่งพัน บาทให้น้องอุ๋งอิง
บ้า
อ่าเสียงตบมือหน่อยสจแบงค์นำวันอยู่ไหนมอบสองหมื่นบาท บักแบงค์จะใส่หลุดล้านไส้กัว
ต่อแถวเลยค่ะคุณแม่
เข้ามาเลยแล้วคันสุดท้ายท้ายสุดทันนะครับ ครับผม เราขอเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเราจะให้นักแข่งขึ้นมอบเวทีขึ้นไปรับรางวัลที่เวทีหมอลำของเรานะครับรุ่นโอเพ่นนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็กำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวที เพราะว่าดึงออกนะ
บาส
คนมันหลายคนไทยดูที่มองนี่ไหม
มาแล้ว
ไปประกาศซื้อแล้วไปเลยไปเสียเบียร์วันนี้ อ่ะโอเพ่นรุ่นใหญ่เลยครับ ลงมาเลยครับ ครับผม เพราะว่าผมได้รับเงินจากท่านดรแล้วผมจะทำให้นักแข่งได้เงินทุกคนเอาจากไก่ย่างนะครับ
โคโซบาไม่น่าประกาศเลยว่าอุ๋งอิงมา
ป้าเอฟซีเอาไก่ย่างมาให้น้องอุ๋งอิงเนี่ยก็ดีนะลูก
บ่พอบ่
ว้าวกินเนี่ย มันสีบวช
พ่อโคซุกประกาศกับพี่น้องว่า
นะ รุ่นไหนอ่าต่อได้ป่ะ
บ่น่าประกาศเลยว่า
รุ่นโอเพ่นนะ
น้องอุ๋งอิงมา เพราะว่าคนหุ่มตามน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้อง
ไม่คนที่จะ ขอรางวัล อ่า มาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นนางเอกหมอลำ มีแต่ผู้งามเนี่ยอันนี้พ่อเก่งกันอย่างนี้เนี่ย อ่า อ่า ได้พวกมาเลยพ่อ อันนี้พ่อน้อยเด้อ ครับ
รีวิวปลาแดก
ตกใจแล้วเนาะเห็นลูกสาวหลามากไหม บ่เคยเห็นเรา
ครบเซตเลยเหลือแต่ข้าวเหนียวเลยกินข้าวเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิงนะครับ
ไก่ย่างปลาแดกบอง
ที่มาร่วมชม ร่วมชมนะครับ โมโตคอร์สเอนดูโรของเรานะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ไล่ไหล มาดิ
ยังยังหลายยังหลายรุ่นอยู่
อ่าต่อไปนะครับ รุ่น เอารุ่นไหนมา รุ่น open ครับ open ครับ เอานำรถเข้า gate start เลยนะครับผม open นะครับ
นายกับพ่อเนี่ย น่ารัก
มีทั้งหมดห้าคันนะครับ open นะครับ รุ่นนี้ขับกัน
อีกอีกสิบปีตัว
ห้ารอบสนามนะครับ
ตัวตัวเป็นไทยกับหลานไส้เฮา
open ครับ open มีโอกาสได้โชว์แล้วนะครับวันนี้ โชว์เวทีใหญ่ของเรานะครับ
ติดตามมาตั้งแต่พอแหลมเขามาใหม่ๆเลย ตั้งแต่หกหนึ่ง
อุ้ยมันมีอันนั้นรุ่นหน่อยนำ
เด็กน้อยเด็กน้อยกับผู้หญิง
ก็เป็นก็ติดตามกันทุกคนอยู่ในโทรศัพท์
รุ่นเยาวชน
ต่อไปเป็นรุ่น open แล้วนะครับ
น่ารักน่ารัก
เป็นรุ่นใหญ่ของเรานะครับวันนี้นะครับ
แต่ว่า
open ไม่จำกัดรถไม่จำกัดซีซีนะครับผม ขับห้ารอบสนามนะครับ
เอากับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง
ขับโหดนะครับรุ่นนี้นะครับ
เดี๋ยวติดตามต่อที่คลิป
ให้จับตาชมเลยนะครับ
ป้อมแปมก็ลั่นไทยกับพี่น้องคลิปสอง
สำหรับ น้องมอสนะจ๊ะและก็น้องบอ